ผู้ใดสิว่าจังใดกะยาเด้อค่ะพี่น้อง ปีนี้แม่เพ็ญทดสอบลองเบิ่งแล้วค่ะ ตอนหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะที่ว่าหญ้ามันสัดยากเงายาก บาดนี้แม่เพ็ญมาเฮ็ดทดสอบเบิ่งแล้วพี่น้อง ตัดออกปุ๊บแล้วก็เอาน้ำใส่โอปุ๋ยใส่น้ำใส่ให้มันเสมอสวัสดีค่ะพี่น้อง หลังจากที่ เฮาตัดอัดแห้งไปรอบนั้นเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญจะพาพี่น้องเฮามาอัปเดตแพงโกลาอีกจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงอัดแห้งตัดแห้งไปประมาณ สิ้นเดือนเมษาเนาะจ้ะเนาะ สิ้นเดือนเมษา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง หญ้าแพงโกลาเฮาแม่เพ็ญตัดปุ๊บแม่เพ็ญกะ หว่านปุ๋ย การที่การที่เฮา เฮ็ดให้หญ้ามันงามเนาะค่ะเนาะ ตัดออกปุ๊บนี่เฮาก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเคมีหรือว่าปุ๋ยคอกก็ได้เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ เฮาก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะ ตามที่แม่เพ็ญเฮ็ดเบิ่งเนาะพี่น้องเฮาเนาะ นี่ค่ะเห็นบ่ ที่อัดแห้งไปแล้ว ตอนนั้นฝนยังบ่ตกเนาะค่ะอัดแห้งไปแล้วแม่เพ็ญกะ กะว่าเก็บ เก็บมัดหญ้าปุ๊บแม่นบ่ค่ะแล้วแม่เพ็ญก็เอาปุ๋ยมาหว่านแล้วแม่เพ็ญก็เอาน้ำใส่เนาะค่ะเนาะเห็นบ่ค่ะ สิ้นเดือนสิ้นเดือนเมษาตอนนี้พฤษภามิถุนากับประมาณเดือนกว่าพี่น้องเห็นบ่ หญ้าเฮาบานนี้ ช่วงหลังๆมาฝนมันมาตกเนาะค่ะพี่น้อง น้ำฝนมันกะ เฮ็ดให้หญ้าเฮางามไวงามไวก็อันน้ำบาดาลเนาะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ กะสิอยากพ่อตัดอีกรอบแล้วเด้ค่ะ เห็นบ่ค่ะ หญ้าเฮางามแล้ว ผู้ใดสิว่าจังใดก็ค่ะ ผู้ใดสิว่าจังใดกะยาเด้อค่ะพี่น้องปีนี้แม่เพ็ญทดสอบลองเบิ่งแล้วค่ะ ตอนหน้าแล้งเนาะค่ะเนาะที่ว่า หญ้ามันสัดยากเงายาก บาดนี้แม่เพ็ญมาเฮ็ดทดสอบเบิ่งแล้วพี่น้อง ตัดออกปุ๊บแล้วก็เอาน้ำใส่โอปุ๋ยใส่น้ำใส่ให้มันเสมอแม่เพ็ญจะมาย้ายน้ำเช้าแลงเช้าแลงเนาะค่ะเนาะ มาเฮ็ดเบิ่งแล้วหญ้ามันกะได้กิน ได้กินทั้งหน้าแล้งหน้าฝนเลยค่ะแล้งเบิดแล้งปีบางหันเนาะค่ะแม่เพ็ญให้ มีหญ้าแบ่งปันให้พี่น้องไปให้งัวให้ควายแล้วแม่เพ็ญก็มีหญ้าให้งัวให้ควายกินพร้อมค่ะ นี่ค่ะ เออเพิ่นพายางเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แม่เพ็ญก็สิฟังเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนอีกเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติว่ามันแดดแน่แม่เพ็ญจะมาตัดอัดก้อนอีก หญ้าทุกหญ้าเด้อค่ะพี่น้อง ว่าแต่เฮามี น้ำใส่ปุ๋ยใส่แม่นสิหน้าแล้งก็สร้างพี่น้องเอ้ยแม่เพ็ญเฮ็ดเบิ่งแล้ว หญ้าสิมีกินตลอดเลยค่ะรอบแต่ว่าเฮามีน้ำมีปุ๋ย มีฝุ่น เว้าง่ายๆผู้ใดมีฝุ่นขี้งัวขี้งัวขี้ควายเฮานี่ก็ใส่เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะพี่น้อง แพงโกล่าแพงโกล่าเดือนกว่าค่ะ กำลังสิพอตัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สะออนหญ้าเด้เขียว เขียวงามขนาดเลยค่ะ เห็นบ่ค่ะ พี่น้อง อันนี้คือแพงโกล่า กำลังอ่อนๆงามๆเลยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ค่ะระบบน้ำของแม่เพ็ญ สิใส่โซลาร์เซลล์ <coughs> นี่ค่ะ เห็นบ่ค่ะระบบน้ำของแม่เพ็ญเป็นโซลาร์เซลล์แล้วก็เดินท่อ บ่แม่นบ่แม่นระบบสปริงเกอร์เนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่เพ็ญสิปล่อยท่อ ท่อหนาสองเนาะค่ะสองนิ้ว ซัมเมอร์กะพันห้าร้อยจ้ะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก่อนหมูเนาะค่ะเนาะ อันนี้พร้อมเฮ็ดพันธุ์เลยค่ะ ประมาณไร่กว่า เห็นไหมค่ะ แก่จัดพร้อมเฮ็ดพันธุ์ปลูกแล้วค่ะ มันก็จะไล่เลี่ยกันเนาะค่ะเนาะ จังใดก็ฝากพี่น้องเฮาไว้ในเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาถามได้เด้อค่ะเด้อ แม่เพ็ญก็ยังมีพ่อแบ่งปันอยู่ค่ะแพงโกลาอัดแห้ง ก็มีพ่อแบ่งปันพี่น้องเฮาอยู่แพงโกลาสดก็มีค่ะ แล้วก็หญ้าในแล้วก็หญ้าลงซุปเปอร์แล้วก็ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิต แล้วก็นรกจักรพรรดิเนาะค่ะเนาะจังใดก็โทรมาสอบถามได้เนาะค่ะผู้ใดสนใจเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนแล้วค่ะ เฮาก็สิบ่ได้ใส่น้ำบาดาลยากเนาะค่ะเนาะปลูกไว้มันก็ ติดแล้วก็เกิดได้เลยแล้วก็พร้อมตัดให้งัวเลยเนาะค่ะเนาะ จังใดแม่เพ็ญก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาถามเด้อค่ะเด้อ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ